สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ทักทายกันนะครับผม คลิปนี้มีพระฟอร์มสวยๆมาแบ่งปันนะครับ เอาแบบราคาเดียวเลยนะนะครับ ราคาเดียวไปเลย สองพัน บาทครับนะฮะจัดไปนะครับ ราคาเดียวเลยนะฮะ เน็ตเน็ตนะครับผม ซื้อได้ซื้อนะครับ เอฟ ซี ของนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน ตูดูแล้วน่าจะต้องตีเป็นพวกสองคลองหรือไม่ก็บางขุนพรหมนะครับ ด้านหลังมีคราบคล้ายๆคราบกูบางๆนะครับผม เดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ ฟอร์มสวยครับ ฟอร์มสวยทุกองค์นะครับ ชุดนี้นะเนี่ยเนื้อจัดเนื้อแกร่ง มีคราบเก่าเก็บนะครับผมเนี่ยดูเอานะครับผมดูให้ชอบนะครับพระแบบนี้ราคาแบบนี้ต้องดูให้ชอบนะครับ ประกันไว้ได้นะนะครับ พระมีกระเทาะมุมบนหน่อยนะครับ เนื้อในแกร่งดีนะครับผมเนี่ยสวยงามตามรูปตามคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวทักมาดูรูปเพิ่มเติมอีกทีนะครับ เอฟ ซี ภาพชัดๆหลายๆมุมทุกมุมนะครับ ถ่ายให้ดูกันชัดๆนะครับผม ชมด้านข้างครับเนี่ยด้านข้างมีคราบไว้คราบปูนะครับ บางๆฟอร์มสวยนะครับนี่นี่มีเม็ดแดงนะครับผมกระเทาะเก่านะครับ มีรอยกระเทาะนะครับ เห็นเนื้อในแกร่งๆนะครับชมด้านข้างนะครับ เนื้อออกขาวๆนะโซนขาวแกร่ง แต่ก็มีความหนึบๆนุ่มๆเหมือนกันนะครับ พระไม่ไม่ซ่อมนะครับ พระไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ หลังมันมากตรงนี้นะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับนี่คราบคราบมันมากนะครับนี่ฮะขึ้นเป็นไข่แมงดาเลยครับนี่ฮะเนื้อจัดนะครับด้านหลังนะครับนี่ฮะสองพัน บาทไม่แพงนะครับ เอฟ ซี นะครับทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีเนาะนะครับองค์ละ สองพัน นะครับคลิปนี้นะครับพระสวยนะตรงนี้ฟอร์มสวยนะครับเนื้อดี สองพัน พร้อมส่งด่วนนะครับผมนะองค์ที่สององค์ที่สองเป็นฐานแซมนะครับองค์เนี้ยองค์นี้ขายขาดทุนนะครับ ผมซื้อมา สองพันสองร้อย นะครับตรงนี้ตัดแบ่งน้องมาอีกทีนะนะครับเนี่ยตัดแบ่งน้องๆมานะครับ เนื้อจัดมากเลยนะฮะเป็นฐานแซมนะครับ ซื้อมา สองพันสองร้อย นะตรงนี้นะครับนะเอาแค่ สองพัน นะครับผมฐานแซมวัดระฆังนะนะครับ เป็นโซนเนื้อวัดโซนวัดระฆังเนื้อตุ๊บตับนะครับ ไม่แพงนะตรงนี้ ผมเคยเปิดไว้หลายตังค์นะครับนะฮะจัดโปรแบ่งปันไปเลยนะครับผมนี่ฮะเนื้อจัดเป็นก้อนๆเลยครับ อืม ฐานแซมนะครับฟอร์มสวยตรงนี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม ดูเนื้อนะครับ ค่อยๆดูครับ เอฟ ซี ดูไม่ชัดยังไงก็ ทักมาดูรูปเพิ่มเติมอีกทีเนาะยังไงก็ต้องดูรูปอีกทีนะครับ ในคลิปก็จะมีเป็นภาพเคลื่อนไหวนะจะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับบางทีมันชัดทุกจุดไม่ได้นะครับ เนื่องด้วยกล้องมันจะต้องโฟกัสในจุดกึ่งกลางนะครับผม นะฮะ หนึกนุ่มเลยนะครับเนื้อเป็นก้อนเลยนะเป็นมวลสารนะครับ นี่มุมด้านนี้นี่โอ้โหหนูเนื้อจัดมากเลยนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี ทักมาดูรูปเพิ่มนะชมด้านหลัง ด้านหลังเนื้อจัดนะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับ นี่ฮะ โซนตุ๊บตับนะในโซนตุ๊บตับ ฐานแซมนะครับฐานแซมแซมเงินแซมทองนะก็ว่างั้นนะครับผม อ่า เอา สองพัน พร้อมส่งด่วนนะครับ สองพัน พร้อมส่งด่วนเน็ตๆเลยครับผม นะครับ ซื้อได้ซื้อนะครับผมทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะ ฐานแซมระฆังนะครับผม สองพัน นะครับ ฟอร์มสวยด้วยตรงนี้ มาองค์ที่สามนะครับองค์สุดท้ายนะครับองค์นี้ก็เนื้อจัดนะครับ เป็นทรงเจดีย์นะครับ นี่ องค์นี้พิมพ์ก็ พิมพ์เนื้อก็ไปทาง วัดระฆังก็ได้นะบางขุนพรหมก็ดีนะครับ ดูเนื้อจัดนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ ปรับกล้องนิดหนึ่ง นี่ สองพัน ไม่แพงนะครับราคานี้ หนึกนุ่มนะครับพระสวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับทรงเจดีย์ นี่ฮะ จัดว่าสวยนะครับตรงนี้ฟอร์มดี นี่ ชมด้านข้างครับผม ด้านข้างมีร่องรอยการตัดนะครับ พระเก่านะพระเก่าแน่นอนนะครับ เนื้อจัดนะครับผม ผมตีแค่บางขุนพรหมแล้วกันนะครับแต่ดูเป็นวัดระฆังก็ได้นะตรงนี้นะครับ ดูเอานะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ก็หลังสวยนะหลังยุบๆหน่อย เนี่ย มันเลยนะครับ ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ เอฟ ซี นะครับผม นะ เวลาเราส่องก็จะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเนื่องด้วยเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับผม ทักมาขอดูรูปเพิ่มนะพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับตรงนี้สวยฟอร์มดีนะครับทรงเจดีย์ บางขุนพรหมนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่งด่วนนะครับผมทักมานะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี สามองค์นะครับ อี พี นี้นะครับแบ่งปันกันนะครับผม ชอบองค์ไหนทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ นะฮะราคาแบ่งปันเอากันแค่ชอบนะครับไม่ได้ประกันนะครับราคานี้ สองพัน บาททุกองค์นะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ